สุขาปิโขอัคคิเวสนะเวทนา ดูก่อนอัคคิเวสนะ แม้เวทนาที่เป็นสุขอันนั้น อนิจจาก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นของไม่เที่ยง จากไม่มีมามี มีแล้วหมด สังขตา เป็นของที่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง เป็นของที่เกิดจากเงื่อนไข ถูกบีบบังคับมาจากปัจจัย ไม่ใช่จะสั่งการเอาให้สุขให้ทุกข์ได้ตามอำเภอใจ เป็นสิ่งที่ถูกปรุงแต่งมา ปฏิจจสมุปปนนา เป็นสิ่งที่เกิดแล้วจากการอิงอาศัยกันและกัน ตามกระบวนการปฏิจจสมุปบาท อวิชชาเป็นปัจจัยสังขาร วิญญาณนามรูป สลายตนะผัสสะ เวทนาไล่มา เป็นกระบวนการ อยู่ในกระบวนการ สุขก็อยู่ในกระบวนการ ทุกข์ก็อยู่ในกระบวนการ อทุกขมสุขก็อยู่ในกระบวนการแห่งเงื่อนไข นะ มาเป็นสาย ขยธรรมมามีความสิ้นไปเป็นธรรมดา วยธรรมมามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา วิราคะธรรมมามีความคลายตัวไปเป็นธรรมดา นิโรธธรรมมามีความดับไปเป็นธรรมดา